สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Naked ไอ ที รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับฝนค่ะ
แล้วก็อยู่กับมิมค่ะ
ฮัลโหล ถ่ายรายการอยู่ เออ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 จะมาใช่ปะเออเออเดี๋ยวเจอกัน เคเคแค่นี้นะ เออ บ๊ายบาย
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
คุยโทรศัพท์ไง
ตึง ทิชชู่ก่อน
เอาเหรอ ในเมื่อเราอยู่ในแบบบันดาลดง
ค่ะ
iPhone ขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมารีวิวเคส iPhone ค่ะ
ไม่ใช่รีวิว iPhone นะคะ
ไม่ได้รีวิว iPhone Genuine Leather ดูปากน้องฝนนะคะ Genuine Leather แปลว่า หนังแท้
หนังแตะหนังแตะ
หนังแท้ ก็เป็นเคส
โอเคค่ะ
iPhone หนังแท้ เป็นของ Black Rock นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขอบอกว่าดีมาก ๆ คือจับแล้วรู้เลยว่าวัสดุเนี่ยดีมาก แล้วก็
ค่ะ
ครอบ iPhone ทั้งหมดมี สอง สี
สีดำกับสีน้ำตาล่นะคะ
ใช
ก็คือข้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบครอบไปหมดเลยคือถ้าหล่นเนี่ยหมายความว่าไม่มีส่วนไหนแบบกระแทกพื้นเลยนอกจากหน้าจอค่ะ
ให้เลือก อืม ใช่ ถูกต้อง ใช่ก็สิ่งที่ต้องเตรียมเปลี่ยนอย่างเดียวก็คือหน้าจอ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนิดนึงดีกว่านะคะ
หน้าจอค่ะ ค่ะ
ว่า
เอานี้ออกมาก่อน
เป็นยังไง
ใส่แล้วจะดูไฮโซโก้หรูขึ้นมาทันทีนะคะ
อ่าอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเคส
นี่
iPhone ของ iPhone หก หรือว่า หก เอส นะคะ สามารถใช้ได้ นี่
นี่สวยง่ามนะคะ
นี นะคะ ดูดีมาก ก็อย่างที่มิมบอกไปนะคะ มันก็จะครอบทั้งตรงนี้เลย
กรอบข้างหน้าเลยปกติในเคสทั่วไปเนี่ยมันจะคุมแค่กรอบข้างหลังเนาะ
หมดเลย ใช่นี่ไงอย่างไม่ใช่ <laughs> อย่างเนี้ยของฝนเนี่ยคือมันจะคุมแค่ตรงนี้ไง
ค่ะ ก็ยังมีในส่วนที่แบบคือโดนต้องโดนอะถ้าแบบหล่นนะคะ
ใช่ ใช่ แต่อันเนี้ยนะคะ คือแบบว่าคุมหมดเลย ตรงนี้ก็คือวางอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าไม่ไม่ได้โดนหน้าจอแบบสักทีเดียวแล้วก็กันกระแทกตรงมุมทั้งสี่ด้าน
ไม่ได้โดนใช่
คือรอบตัว body นั่นเอง แล้วตัวรอบกรอบเนี่ยค่ะก็จะเป็นซิลิโคนแบบซิลิโคนแข็งๆหน่อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วเขามีการ test มาด้วยนะ ว่าแบบ
เทสยังไงอะคะพี่ฝน
คือถ้าตกตกจากที่สูงอะในระดับแบบคนปกติ ถ้าอย่างฝนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่จะออก
ค่ะ ถ้าเรา ถ้าส่วนสูงไม่ถึงล่ะคะ
เออของฝนเนี่ยถ้าทำตกเนี่ยจะยิ่งไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเป็นรุ่นสเมิร์ฟแต่ถ้าสมมุติว่าสูงกว่านี้เยอะๆอาจจะเป็นอะไร <laughs> แต่ว่าจริงๆเขา
ค่ะ อาจจะแตกได้นะคะ
test มาแล้ว ถ้าสมมติว่าแบบสักร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ อืม ไม่เป็นไรนะ
ก็คือตกมาก็คือยังใช้งานได้ปกติ ก็วัสดุก็อย่างที่บอกไปตรงกลางก็จะเป็นหนังแท้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงรอบกรอบเนี่ยก็จะเป็นซิลิโคน
ใช่ งี้เรามี test ไหมคะพี่ฝนคะ
ยืดหยุ่นได้ อย่า test เลย
test ลงไป
พี่ว่าอย่า test เลยนะ เพราะว่าไม่อะไรโทรศัพท์พี่ <laughs> พี่พี่จะขอเลือกที่จะไม่เสียสละนะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่โทรศัพท์หนูไง โอเคค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันให้คะแนนกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สำหรับมิมนะคะก็แค่มีเจ้าเคสตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยครอบคลุมกรอบโทรศัพท์ของเราทั้งหมดเลย
ฝนก็ชอบที่ตัววัสดุนะคะ ดูแข็งแรงทนทานดี แล้วก็มันดูเรียบหรูด้วยค่ะ
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะกับการรีวิวเคส iPhone หก ของ Black Rock ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สามารถใส่ได้ทั้ง iPhone หก แล้วก็ หก เอส เลยนะคะ ก็อย่าลืมถ้าใครชอบการรีวิวแบบนี้นะคะ อยากจะมาอัปเดตเทรนด์ gadget ใหม่ๆนะคะติดตามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
กับรายการของเรา Naked ไอ ที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะและอย่าลืมนะคะ
จนหมดเปลือกค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย